เพจสามนิ้วด้อยค่าถุงพระราชทานค่ะ เจอผู้ประสบภัยรุมตอกเงิบค่ะ รอดมาได้เพราะถุงยังชีพค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะ ได้มีการพูดถึงนะถุงยังชีพถุงพระราชทานเนี่ยเป็นจำนวนมากนะ เพราะมีเพจแนวร่วมขบวนการสามนิ้วค่ะ ได้ออกมาแซะด้อยค่าถุงพระราชทาน เมื่อทางโครงการหลวงดอยคำค่ะ ได้นำข้าวเหนียวไก่ย่างห่อใบตองแล้วนำไปให้ผู้ประสบภัยนะ โดยเขาเนี่ยบอกว่าโถเอ็นดูดอยคำนะคะนำข้าวเหนียวไก่ย่างห่อใบตองไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม น่าจะเก็บไว้กินได้หลายวันเลยนะคะ ต่อมานะก็มีผู้ที่เคยประสบภัยน้ำท่วมนะหรือว่าประสบภัยอะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยเขาบอกว่ารีวิวถุงพระราชทานมีนะตอนนี้ก็มีข้าวกล่องที่อุ่นได้ในตัวเลยนะคะเราก็เคยน้ำท่วมที่ระยองได้ถุงพระราชทานมาไม่มีข้าวสารอาหารสดสำหรับทำอาหารเลยนะมีแต่ของยังชีพ ข้าวกล่องจากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาค่ะบางคนก็บอกว่าเคยได้ถุงพระราชทานของในถุงเยอะมากค่ะมีข้าวสุกแบบกระป๋องมาม่าปลากระป๋องนะมีผักกาดกระป๋องนะคือเยอะมากแล้วก็ถุงของกาชาดเนี่ยของเยอะมากค่ะรอดตายมานานหลายวันค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะวิทยาลัยสงฆ์เชียงรายค่ะศูนย์บ้านน้ำลัดนะตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติค่ะได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะประจำจังหวัดนะคะเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพัน ถุงนะคะไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะโดยมอบแก่นายอำเภอค่ะซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายต่อไปและมอบแก่ราษฎรนะคะตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะจำนวนหนึ่งร้อยถุงค่ะเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจค่ะทั้งนี้ราษฎรค่ะต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูสิริวิบูลราชกุมารค่ะอย่างหาที่สุดมิได้นะคะในขณะที่ในโลกออนไลน์ค่ะขณะนี้ก็มีการพูดถึงถุงพระราชทานเป็นจำนวนมากนะแล้วก็มีเพจแนวร่วมขบวนการสามนิ้วนะที่ออกมาแซะได้ตลอดเวลาเนี่ยนะคะก็ได้ออกมาแซะด้อยค่าถุงพระราชทานค่ะเมื่อทางโครงการหลวงดอยคำนะคะได้นำข้าวเหนียวไก่ย่างห่อใบตองแล้วก็นำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยค่ะโดยบอกว่าโถเอ็นดูดอยคำนะนำข้าวเหนียวไก่ย่างห่อใบตองไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมน่าจะเก็บไว้กินได้หลายวันเลยนะคะก็เหมือนเป็นแซะๆหน่อยนะคะว่าแบบเอออาหารสดเนี่ยนะเอาไปบริจาคเอาไปช่วยเนี่ยเอาไปช่วยผู้ประสบภัยเนี่ยจะเก็บได้กี่วันนะพอเอาอาหารแห้งไปเนี่ยก็บอกว่าอยากได้อาหารสดนี่ก็มีการด้อยค่าอะไรเงี้ยอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ในขณะที่ทางเพจกูประชดค่ะก็ได้ออกมาโต้ถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าพอถุงพระราชทานส่งไปเป็นอาหารเก็บได้นานเนี่ยถามหาอาหารสดใหม่พอเขาทำอาหารสดใหม่ถามหาอาหารเก็บได้นานไม่ต้องแดกค่ะนะซึ่งก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นใบตองเนี่ยห่อข้าวเหนียวดีสุดแล้วคนเชียงรายทานข้าวเหนียวเป็นหลักอยู่ท้องทานกับหมูทอดน้ำพริกตาแดงคือฟินครับห่อด้วยใบตองทำให้ข้าวอุ่นนานไม่แฉะเหมือนถุงพลาสติกที่สำคัญเป็นขยะที่ย่อยสลายง่ายนะคะเขาจะรู้ไหมนะว่ากว่าเนี่ยมีข้าวให้เขากินเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่แม่ครัวจิตอาสาต้องตื่นกี่โมงหุงข้าวทำกับข้าวนะคะหุงข้าวเสร็จจะต้องช่วยกันเกลี่ยนะช่วยคนกว่าข้าวจะไม่ร้อนกับข้าวก็เหมือนกันนะคะเพราะถ้าแพ็คเลยเนี่ยข้าวร้อนกับร้อนเนี่ยจะมีไอ้น้ำทำให้อาหารบูดนะคะจากนั้นเนี่ยก็ช่วยกันแพ็คกันห่อนะขนขึ้นพาหนะส่งออกไปนะคะกว่าจะถึงมือผู้ประสบภัยเนี่ยเหนื่อยมากนะคะข้าวที่ถึงมือคนกินคนตินะมันจึงเต็มไปด้วยความตั้งใจดีของทุกๆคนแล้วเขาเนี่ยไม่ได้อะไรจากการทำงานนี้เลยนะคะนอกจากความสุขที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ช่วยไม่ยินดีก็อย่าทำลายกำลังใจเขาเลยค่ะปลไม่อยากรับก็บอกเลยค่ะว่าไม่รับไม่อยากได้จะได้เหลือไปถึงมือคนที่เขาต้องการจริงๆนะคะข้าวหลังถามคนรับก่อนนะถ้าไม่อยากแตะของพระราชทานก็ไม่ต้องแดกค่ะเป็นน้ำท่วมที่เรื่องเยอะที่สุดกับการแบบอาหารการกินนะคะเอาแค่จ้องตาก็น่าจะพออิ่มแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความนะถึงกรณีถุงพระราชทานบอกว่าเมื่อมีคนเนี่ยตั้งแง่ว่าถุงพระราชทานเนี่ยคงให้ข้าวสารแล้วคนน้ำท่วมติดบนหลังคาเนี่ยเขาจะกินยังไงนะนี่เขาเอาคอมเมนต์มาจากใน TikTok นะเขาบอกว่า ก็มีการวางเลยเอามาวาง copy paste วางเลยนะแก้ไม่แก้คำผิดด้วยนะคะเขาบอกว่ารีวิวถุงพระราชทานมีนะตอนนี้ก็มีข้าวกล่องที่อุ่นในตัวได้ด้วยนะเราเคยน้ำท่วมที่ระยองได้ถุงพระราชทานมาไม่มีข้าวสารอาหารสดสำหรับทำอาหารเลยนะแต่มีแต่ของยังชีพนะข้าวกล่อง จากมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาค่ะอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าเคยได้ถุงพระราชทานของในถุงเยอะมากค่ะมีข้าวสุกแบบกระป๋องมาม่าปลากระป๋องผักกาดกระป๋องนะคือเยอะมากแล้วก็ถุงของกาชาดเนี่ยของเยอะมากค่ะรอดตายไปนานหลายวันค่ะกราบขอบคุณค่ะบางคนก็บอกว่าในถุงพระราชทานเนี่ยมีข้าวสวยบรรจุกระป๋องปลาทูน่าอาหารที่เป็นกับข้าวสำเร็จรูปผ้าห่มเสื้อผ้ายารักษาโรคของใช้จำเป็นต่างๆอันนี้คือถุงพระราชทานเมื่อสามสิบหกปีที่แล้วนะถ้าคิดดีไม่ได้ก็อย่าอยู่เลยนะบนแผ่นดินนี้นะแล้วก็มีคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่าผมเคยเป็นทีมจิตอาสาในโรงครัวพระราชทานแพ็คของเนี่ยข้าวผัดนะข้าวสวยของดีทั้งนั้นนะครับกรณีติดอยู่บนหลังคาเนี่ยจะมีข้าวกล่องให้นะมีจิตอาสาพาไปให้ด้วยนะของกินเนี่ยก็เอาไปให้ด้วยคนที่พูดแบบนี้เนี่ยสันดานไม่ดีไม่เคยช่วยใครเลยนะนะแล้วก็มีคนหนึ่งเขาบอกว่า เราเคยได้ถุงพระราชทานตอนน้ำท่วม ห้าสี่ ในนั้นยังมีข้าวสวยกระป๋องพร้อมทานกับแกงกระป๋องพร้อมทานนะคะยารักษาโรคปัจจัยสี่ที่จำเป็นทุกอย่างของดีนะในนั้นมีผ้าห่มด้วยนะคะแล้วเขาบอกว่าเราเคยได้ถุงพระราชทานในหลวงรอสิบนะคะทุกวันนี้ยังเก็บถุงไว้ช่วยได้ในยามจำเป็นค่ะอาหารสดเนี่ยเขาก็มีทำมาแจกนะมือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเสียงจากผู้ที่เคยได้รับถุงพระราชทานนะก็มีการออกมาตอกหน้านะคะเรียกว่าเงิบกันไปเลยนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ